กราบสวัสดีครับทุกคนพบกับ Top Channel ครับ คลิปนี้เป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรและจะมีความฮาขนาดไหนไปดูกันครับ
เรามากินต้มปลากันนะครับ
ต้มปลา
นี่เป็น อี พี สองนะครับ เราจะมาต้มปลาครับ ในแบตมึงจะหมด มึงเอามาถ่ายอีกทำไม
อันนั้นช้อนหรือเปล่าวะเนี่ย ไม่ใช่นะ
กูไม่น่าเชื่อว่ามันจะได้ปลาเยอะขนาดนี้
นี่ครับ ปลาที่เราจับได้มา อี พี ก่อนหน้านี้นะครับ เราก็จะเอามาต้มกินนะฮะ
ใส่ใจได้แค่มอง ใส่มองได้ทั้งปลาเฮ่
ไม่เอานี่ออก
เว้ยเป็นแนวหาอยู่หากินข่อยเนาะ
<laughs> แค่นี้ก็เอา มาดูพี่เอิร์ธแล่ปลาครับที่จับได้ อี พี ก่อนหน้านี้
เก็บเลย
นี่ครับพี่เอิร์ธมือสังหาร เดี๋ยวเรามาดูตอนแล่เสร็จเลยแล้วกันนะครับ มันคืออะไรครับ
ลูกค้าครับ
เอาไว้ทำไมครับ
ใส่ต้มครับ
อืมนี่ใช่ไหมครับเนี่ยเครื่อง ตะไคร้ใบมะกรูด
มึงจะไม่ต้องเอาลงไง เรานี่ไปลงเฟซ
เดี๋ยวเราดูตอนพี่เอิร์ธ หั่นเสร็จแล้วแล้วกันนะครับ นี่ครับ เจมส์ตั้งหม้อแล้วครับ ใส่อะไรไปแล้วเนี่ย
ใส่ทุกอย่างครับยกเว้นส้นตีนครับ
ฮัลโหลเจ้าหน้าที่ตำรวจมีคนเมายาบ้า หลา ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดไปแล้วนะครับ หัวข่าใส่เกลือ รอปลาครับมาดูปลามาดูปลา นี่นะครับปลาเรา
ต้มปลานี่ ใส่ปี มันนักมองไหว นางเป็นรุ่นไหนรุ่นหนึ่งไหม
นี่ครับ
เดี๋ยวใส่เลยมั้ยวะ
อ่ะ
ใส่เลยมันก็ไม่ลงหมอเองเว้ย ต้องใส่พอดี
อืม
กวางนะ
สุดยอดวันนี้ไปมาละ
อุ้ยทำไมเหมือนหมอมันหน่อยเครื่องมันหน่อยยังไงไม่รู้ว่ะ ปลามันลายเลยนี่
ปลาลาย
ไม่ใช่ไม่ใช่กะเพราอะไรเข้าไปใส่กะเพราด้วยไอ้เหี้ย
ขี้ข้าน
ใส่อะไรไม่ใช่พูดเลย
ไม่ใส่ขี้ข้าน มีหอมผักชีไหม
นี่ไอ้นี่
ตอนนี้พี่เป้กำลังใส่ใบกะเพราไปครับ เพิ่มความร้อนนะครับ เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากนะ หัวข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะฮะ แล้วก็ใส่เกลือไปเล็กน้อยเองนะครับ แล้วก็ใส่พริกแห้งนะครับ จวดแน่นอนครับ และนี่นะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โอ้โห น่ากินมาก โอ้โห สุดยอดนะครับ มา มากินน้ำกันเด้อ พี่น้อง มาครับ โอ้โห ดูสีครับโอ้โหโคตรน่ากิน
นี่นะเสร็จแล้ว
อ่ะมากินครับเนี่ย
รอให้พี่เอิร์ธชิม
ในครัวครับเนี่ย
แล้วเราจะมานั่งกินกัน
กูจะกินข้าวเย็นเลย
อืมมึงกินข้าวร้อนนะ
ไอ้ก่อน
เดี๋ยวเราจะมานั่งกินกันละ
สปอนเซอร์คลิปนี้เท่าไหร่ ลังหนึ่งใช่ไหม
ส่วนมาแม่ง
ก็ ทอดทองแล้ววันนี้มีทอดได้เป็น
เดี๋ยวเราจะมานั่งกินกันแล้วนะทุกคน โอ้โห โคตรน่ากินอะ ไม่รอช้าแล้วครับ กินแล้ว
อืมหัวปลาก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
โอเคครับทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ผมขอนั่งกินกับเพื่อนๆหน่อยนะครับ บ๊ายบายนะครับ